ประชาไทนิวส์ออนไลน์ครับ
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็ ก็เลยได้สนทนากับท่านตอนนั้นก็ท่านก็มีปัญหากับโยมเบียร์นะโยมอาจารย์เบียร์ก็กำลังขัดแย้งกัน ก็ไปหาหลวงตาสินนะ หลวงตาสินทรัพย์ก็ได้มามาสนทนากับครูบาก็ได้ ได้ให้ ข้อคิดสติเตือนใจกันแล้วก็ท่านก็ท่านก็เลย มีความที่เรียกว่าอยากจะเมตตาด้วยกัน โดยการยุติการข้อขัดแย้งแล้วก็ หลังจากนั้นก็ได้ไปเขาเรียกอะไรนะ ให้อภัยกันเนาะที่ขอโทษโยมเบียร์ก็มาขอมาขอขมาพระอาจารย์ พระอาจารย์ธีระก็ได้ ยกโทษให้ให้อภัย อยู่ที่เมืองโบราณ ก็ถือว่า ท่านได้นำธรรมะมาแก้ไขนะความสำคัญคือธรรมะนี่คืออะไร ธรรมะคืออะไรโยม ใช่ไหม ถ้าธรรมะสำหรับโยมก็ แก้ไข ชีวิตประจำวันตัวเองได้นั่นแหละธรรมะ เรา เคยโกรธใครเราให้อภัยใครได้นั่นเรียกว่าธรรมะนะจิตใจที่เมตตาจิตใจที่เสียสละจิตใจที่ให้อภัยนั่นคือมีธรรมะ ดังนั้น สถานที่แห่งใดก็ตามที่มีผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมมี ผู้เสีย เย็น ใจที่มันไม่เคยเสียสละใจที่มันไม่เคยให้อภัยใจที่มันทะยานอยากมันก็เผาตัวเอง นะ แต่ถ้าใจที่มีเมตตาใจที่เสียสละใจที่ให้อภัยอยู่ไหนก็สบาย นั่งอยู่ก็สบายนอนอยู่ก็สบายนะ แล้ววันนี้ก็มีโอกาสท่านจะแจก แจกกันเลยนะครับแจกทานเนาะ
ครับ ก็วันนี้
นะ
เป็นวัน เกิดก็ อยากจะ ทำความดี
ครับ
นะฮะโดยการแจกทุนนักเรียนนักศึกษา ห้าสิบเก้าทุนแล้วก็แจกข้าวสารอาหารญาติโยม
ครับ
ที่ลำบาก ขัดสนก็ จำนวนยี่สิบ ยี่สิบท่านด้วยกัน
ครับ
ก็มาพร้อมในวันนี้นะพระคุณเจ้าก็เดินทางมาจากทั่วสารทิศนะฮะมา
ครับ
อนุโมทนาบุญด้วย ก็ นะฮะคิดว่า ชีวิตคนเรามันมีอยู่สองทางเดินนะฮะ ทางบุญกับทางบาป นะฮะทางดีกับทางชั่ว ดังนั้นเราเป็นพระสงฆ์เนี่ยเราก็มุ่งมั่นนะฮะอยากจะทำความดีแม้แต่คนที่ อยากจะทำความดีก็ต้องเดินไปบนเส้นทางแห่งกุศลแห่งความดีก็ทำกิจกรรมแห่งความดีร่วมกัน นะฮะเพราะว่าความดีทำให้เรามีความสุข ทำให้เรามีความร่มเย็นสังคมก็จะเจริญรุ่งเรือง เราเชื่อเช่นนั้นส่วนทางบาปพูดชั่วคิดชั่วทำชั่วนะ แล้วก็ขัดแย้งแล้วก็ ไม่ไม่มีความรักขาดความรักความสามัคคี การงานต่างๆกิจกรรมต่างๆมันก็ติดขัดบกพร่องไปหมดดังนั้น ในฐานะที่ชีวิต วันนี้อายุห้าสิบแปดแล้วเรียกว่าเนี่ยบั้นปลายชีวิตแล้วก็เห็นโลกมาเยอะเห็นปัญหามาเห็นความขัดแย้งมาเยอะ ดังนั้น ประสบการณ์ชีวิตเนี่ยเราก็ อยากจะถือโอกาสนะฮะทำแต่ความดีในบั้นปลายของชีวิตเนาะ ฉะนั้นแต่ว่ากิจกรรมเนี่ย ทำบุญวันเกิดทำบุญต่างๆนะฮะกิจกรรมต่างๆทางสังคม มัน เอ่อ มันเป็นความ เราเห็นเนี่ย ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นมันไม่มีทางออกนะฮะ ฉะนั้นจะทำยังไงจะปลูกฝังคุณธรรมความดีไปเยาวชนนะฮะสังคมให้ได้อยู่กับธรรมะให้เรียนรู้ธรรมะเอาธรรมะไปใช้ในชีวิต อันนี้มีความชัดเจนนะในชีวิตของตัวอาตมาเองเนี่ย เป็นเด็กเป็นวัยรุ่นมีความทุกข์หาทางออกไม่ได้ทุกข์จากความคิดตัวเองทุกข์จากครอบครัวทุกข์จาก สังคมนะฮะสื่อสารที่เสพข่าวอะไรต่างๆเนี่ยเราเห็นความขัดแย้งแล้วมันทุกข์ทุกข์จะออกจากทุกข์ยังไงก็ได้อาศัยร่มเงาพุทธศาสนาเรียนรู้ธรรมะศึกษาธรรมะแล้วทำให้จิตใจเรามีความสุขจิตใจเราร่มเย็นแล้วก็ปล่อยวางได้ ความขัดแย้งที่มีอยู่เราก็ลดความขัดแย้งในจิตในใจได้อย่างเงี้ยเห็นว่าอู้ธรรมะนั้นยิ่งใหญ่ธรรมะนั้นเป็นสิ่งสำคัญ ถามว่าสิ่งที่ ประสบการณ์ที่เรารู้มาทำไงจะแบ่งปันไปสู่ สังคม จมความขัดแย้งจมปักอยู่กับความทุกข์เนี่ยมันไปทุกหย่อมย่าเลยนะความขัดแย้งในวัดความขัดแย้งในชุมชนผู้ใหญ่บ้านกำนันอบต วันนี้ก็ต้องขอบคุณ บารมีครูบาอาจารย์นะครูบาชัยวัฒน์นะฮะอัคคชโยเนี่ยเจ้าวาดวัดป่ารักษาใจที่ท่านได้เมตตามาช่วยเหลือมาอุปถัมภ์
ไม่ไม่หรอกผม
งานบุญงานกุศลงานสร้างความดีเป็นแบบอย่างให้แก่คณะสงฆ์ให้แก่ชุมชนประชาชนแล้วก็ให้งานผมได้ <laughs> สำเร็จรุ่ร่วงต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงยิ่งเลย
ครับ
พระอาจารย์ ชัยวัฒน์ครับ
ครับ
จะทำยังไงฮะทำให้ ความดีเนี่ยมันก่อเกิดพลังนะฮะแผ่ไปทุกอนูของสังคมอาจารย์ นิมนต์ ให้แนวทางหน่อยครับ
ทดสอบ ได้ยินไหม ทดสอบทดสอบพอได้ยิน ถามว่าทำยังไงถึงจะให้ความดีเผยแพร่ได้เร็วขึ้นอย่างนี้นะครับหรือว่า
ครับให้มันให้มันแผ่ไพศาลให้เข้าถึงจิตใจผู้คน ทั่ว ทุกสังคมนะครับ
เบื้องต้น เราเองเนี่ยต้องเป็นคนดีซะก่อน พระพุทธทาสกล่าวไว้ว่าคนดีสำคัญกว่าทุกสิ่ง ถ้าเราเป็นคนดีแล้วอยู่ที่ไหนก็ดีครับ อ่าเป็นเป็นลูกก็เป็นลูกที่ดีใช่ไหมกตัญญูต่อพ่อแม่เคารพผู้ใหญ่ นะเคารพ กฎหมายบ้านเมือง เคารพสิทธิของตัวเองและสิทธิของผู้อื่นเนี่ยเรียกว่าคนดี คำว่าคนดีเนี่ยมันรวมทุกอย่างด้วยรวมทั้งศีลดี รวมทั้ง เป็นผู้ให้อภัยผู้เสียสละผู้เมตตา ดังนั้นคนดีจึงสำคัญกว่าทุกสิ่ง แต่ความดีนี่เกิดขึ้นที่ตัวเรา ถ้าตัวเราดีสังคมจะดีถ้ามีพระดีอยู่ในหมู่บ้านนั้นหมู่บ้านนั้นจะเริ่มมีคนมาให้ทานมีคนรักษาศีลเริ่มมีคนมาประพฤติปฏิบัติธรรมนั่นเรียกว่าพระดีหนึ่งคนจึงสร้างคนดีได้อีกเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน จนถึงเห็นไหมเกิดหลวงปู่มั่นขึ้นมา เมื่อท่านได้ภาคเพียรพยายามพยายามนำตัวเองออกจากทุกข์ เมื่อท่านพ้นทุกข์แล้วท่านก็นำความพ้นทุกข์นั้นมาเผยแพร่ธรรมะก็มีลูกศิษย์ลูกหามันจนถึงทุกวันนี้ก็หลายร้อยปี หลวงพ่อจรัญ หลวงพ่อจรัญ พอตัวท่านพ้นทุกข์ด้วยตัวท่านเองหนึ่งองค์ก็มีลูกศิษย์ลูกหามีบริวารมีญาติโยมได้ประโยชน์หลวงพ่อฤาษีลิงดำพระเดชพระคุณพระราชพรหมยานใช่ไหม พอท่านได้ประพฤติปฏิบัติธรรมจนสามารถนำตัวเองพ้นทุกข์ได้ท่านก็นำความความพ้นทุกข์นั้นมาสอนธรรมะมาเผยแพร่ธรรมะหลวงพ่อสดนะเห็นไหมก็เผยแพร่ธรรมะเช่นเดียวกัน ดังนั้นถ้าทุกคนเป็นคนดีทุกคนเป็นมีคุณธรรมเป็นของตัวเองความดีนั้นจะเป็นไปในทางที่แพร่ขยายอย่างเจริญรุ่งเรืองเองพระองค์ทรงบอกว่าอะไรเมื่อเธอจงยังประโยชน์ตนให้บริบูรณ์เธอก็เที่ยวจาริกไปยังประโยชน์ผู้อื่นให้บริบูรณ์เช่นกันนั่นแหละดังนั้น ขอให้ทุกท่านเป็นคนดีนะทั้งพระทั้งฆราวาสทั้งทุกทุกคน กว่าจะเกิดเป็นมนุษย์ได้นั้นยากแสนยากเห็นไหมเคยเห็นหมาเห็นแมวไหมกว่าจะได้มาเป็นคนเนี่ยครั้งหนึ่งเราก็เป็นหมาอย่างนั้นแหละถ้าเราไม่มีศีลเราก็ไปเป็น ใช่ไหมเราไม่รู้จักให้ทานเราก็ยากจนใช่ไหมคดโกงใช่ไหมทุจริตคอร์รัปชันเราทำผิดเราก็ไปเป็นสัตว์นรก เราอยากได้ พวกท่านเลือกเลือกทางเดินของตัวเอง เลือกชาติกำเนิดของตัวเองดังนั้น และทุกอย่างก็จะดีเองความดีนั้น ไม่ต้องให้ใครมาชมไม่ต้องให้ใครมาบอก เราทำไปทำวันเนี้ยวันหนึ่งความดีมันจะประจักษ์กับหัวใจของท่านทั้งหลายเนี่ยเหมือนพระครูธีระก็อยากทำดีอยากจะช่วยคนเนี่ยแต่ความดีก็จะเนี่ย ก็จะเผยแพร่ไปวันหนึ่งความดีนั้นก็จะให้ผลเองนะเจริญพร ครับผม
พระอาจารย์เขาบอกว่ามันมีกระแสสังคม <laughs> ที่ ลบล้างวัฒนธรรมประเพณี งานลอยกระทงงานสงกรานต์งานบุญขึ้นบ้านใหม่งานบวชงานกิจกรรมภายในวัด นะฮะแม้แต่จัดงานวันเกิดเนี่ยเขากระแสสังคมมันก็บอกว่าเฮ้ยจะจัดงานวันเกิดทำไมยังอยากจะเกิดอีกทำไมปัญหาว่าคนพูดก็ยังไม่ถึงนิพพานเลยอาจารย์ แต่แต่ว่าไอ้กระแสตรงนี้มันเกิดเป็นลามไฟลามทุ่งไปสู่สังคมจะพูดยังไงให้เข้าใจว่าผมมองว่าไอ้กิจกรรมที่ผมจัดวันเกิดเนี่ย คือกิจกรรมทำให้ เราได้พบปะ ได้ทำความดีได้แจกทุนนักเรียนได้ แจกทุนญาติโยมได้เชิญชวนมาสวดมนต์ไหว้พระมาทำความดีมันเป็นกิจกรรมสร้างความตื่นรู้สร้างการเรียนรู้สร้างความ รักสามัคคี ผมว่ากิจกรรมใดๆที่เกิดขึ้นภายในวัดเนี่ยเป็นศูนย์รวมเป็น center เป็นหัวใจของสังคมเป็นศาสนานี่นะครับ มันเป็นความดีงามแล้วก็เป็นการพัฒนาทางจิตวิญญาณ แต่คนรุ่นใหม่ ด้อยค่าอย่างนี้พระอาจารย์จะทำไงกระแสสังคมใหม่มัน มันไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยฮะไม่เอาประเพณีอะไรเลยจะเอายังไงดีฮะ
ก็ต้องมองว่าเป็นธรรมดา ของยุคสมัย ถ้าเทียบเราก็ต้องไปมองตั้งแต่สมัยครั้งพุทธกาล พระพุทธเจ้าเองก็แหวกประเพณีออกมา ในครั้งก่อนเมื่อก่อนก็นับถือพราหมณ์ ก่อนจะเกิดก็ต้องเรียกพราหมณ์มาดูดวงก่อน ว่าเด็กคนนี้เกิดมาแล้วลักษณะอุปนิสัยเด็กคนนี้จะเป็นยังไงโตขึ้นจะดีไหม แม้แต่ในในอดีตเองใช่ไหมถ้าลักษณะไม่ดีลูกกษัตริย์คนนั้นก็จะถูกเนรเทศออกไป เพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้บ้านเมืองกาลกินีเนี่ยนี่นี่คือความเชื่อของพราหมณ์ จนพระพุทธเจ้าเกิดมาก็บอกว่า ถ้าเราเชื่อแบบนี้ มีคนบูชาไฟมีคนบูชาน้ำมีคนบูชาร้องขอสิ่งอื่นที่ที่ไม่ไม่ไม่เป็นพระรัตนตรัยไม่เป็นความจริงนะแท้จริงศาสนาพุทธให้ออกจากความเชื่อไม่ได้อยู่ในความเชื่อ แต่ต้องรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมไว้ส่วนหนึ่ง เพราะอะไร ถ้าเราละทิ้งไปเลยชาวบ้านก็จะไม่เข้ามา อ่าอย่างเช่นในสมัยนารันทาเนี่ย คงจะเป็นเหมือนคล้ายๆยุคนี้ก็คือว่าพระก็เริ่มศึกษาธรรมะได้อย่างดีมากแล้วก็มีมหาลัยต่างๆแล้วก็ถกเถียงกันในเรื่องธรรมะก็เอาพระไตรปิฎกมาถกเถียงกันแต่ลืม ลืมความผูกพันของชาวบ้านไปพระสงฆ์ไม่ได้ไปช่วยชาวบ้านแล้วพระสงฆ์มัวแต่ไปเรียนหนังสือบ้างมัวแต่ไปถกกันบ้างเนี่ยเนี่ยไม่ทำอะไรละอะไรแต่ติ๊กตอกกันแล้วก็ถกกันด่ากันไปครึ่งวัน ไม่ได้ไปช่วยชาวบ้านแล้วเออไม่ได้ไปสมมติว่าขึ้นบ้านใหม่เพื่อไปทำอะไร ทำให้เกิดกำลังใจนะมีพระไปเออรู้สึกอุ่นใจรู้สึกมีกำลังใจความสำคัญของประเพณีวัฒนธรรมคือให้เกิดกำลังใจ ทีนี้เราต้องให้ความรู้ด้วยอาจจะมีคุณธรรมอย่างเงี้ยเราก็เราก็ไหว้ได้แต่ถ้าไหว้ในความเป็นร้องขออ้อนวอนเพื่อจะให้เขามาให้เรารวยเพื่อจะให้เขามาให้เราสุขภาพดีอันนี้ผิดไม่ใช่ไม่ใช่หลักการของศาสนาพุทธศาสนาพุทธคือการเชื่อเรื่องกรรมทำกรรมดีจะได้ผลดีทำกรรมชั่วจะได้ผลชั่วใครทำสิ่งใดไว้จะได้รับผลอย่างนั้นนี่คือเรื่องของความเชื่อ ถ้าเราเข้าใจความหมายของของศาสนาพุทธและการสังคมและวัฒนธรรมเราจะไม่ขัดแย้งกันแต่ถามว่าเรื่องจัดงานวันเกิดเนี่ยสมควรไหมถ้าจัดแล้วเป็นประโยชน์สมควรหมด จัดแล้วมีคนได้รับทานพระได้ให้ทานนำของเหลือจากบิณฑบาตนำของเหลือจากการ ที่มันเกินไปอย่างที่วัดอาตมาเนี่ย อาตมาบวชมาได้แค่สองปีปีที่แล้วแจกไปสิบล้าน นี่บวชได้ปีเดียวแจกสิบล้านแล้ว บางคนเนี่ยบางคนบวชมาสี่สิบปีแจกไม่ได้เลยเพราะว่ามัวแต่หวงแหนไว้แต่ไม่ใช่ที่นี่นะที่นี่แจกตลอดนะนั่นแหละ มันก็มีหลายเหตุปัจจัย ถ้าเราบวชมาเรามาเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ยนั่นแหละเป็นประโยชน์หมดการจัดงานวันเกิดก็แจกทานให้ทานพาคนมารักษาศีลประพฤติปฏิบัติธรรมนั่นก็เป็นประโยชน์ แต่นั้นอยู่ที่ประโยชน์เป็นเป็นสำคัญ บางสถานที่ถ้าจะไปล้างวัฒนธรรมอย่างเช่นภาคเหนือถ้าขึ้นไปจะไปเปลี่ยนเขาหมดเลยพวกท่านอยู่ไม่ได้หรอกชาวบ้านก็ไม่ใส่บาตรแล้ว บางที่ท่านต้องยืนให้พรเพราะว่าชาวบ้านเคยต้องได้รับพร พอไปเสร็จพระป่าเนี่ยไม่ให้พรเขาก็บอกว่าเขาไม่ใส่บาตรเพราะว่าปกติเขาได้ เราคุยกับชาวบ้านได้ว่าเออพอดีว่าทางพระป่าท่านจะไม่ให้พรขณะยืนท่านต้องนั่งให้พรต้องไปรับพรที่วัดนะเออชาวบ้านเข้าใจก็โอเคแต่บางที่ท่านก็ยืนสักพักหนึ่งเหมือนให้พรแล้วก็ค่อยเดินออกไปอย่างนี้เป็นต้น ดังนั้นพระที่จะเป็นผู้ที่จะช่วยเหลือพระศาสนาคือผู้ที่ปรับได้กับทุกสังคมและวัฒนธรรม ในครั้งอดีตประเทศจีนพระอาจารย์ พระอาจารย์ตักมอเนี่ยอินเดียนี่หมดแล้ว แม้แต่กระทั่งอินเดียเนี่ยตอนนี้ไม่มีคนปฏิบัติธรรมแล้วนอกจากวัดไทยวัดวัดเขมรวัดต่างๆมีคนปฏิบัติธรรมนะแต่คนอินเดียไม่ปฏิบัติธรรมแล้ว เห็นไหมนั่นขนาดที่เกิดพระเจ้าแท้ๆมีที่ประสูติปรินิพพานตรัสรู้แท้ๆยังไม่มีผู้คนประพฤติปฏิบัติธรรมเลยเพราะว่าไม่เข้าใจในศาสนาพุทธจริงๆนะ อ่าผมจะพูดถึงเรื่องอะไรนะเมื่อกี้ลืมไปเลย
ครับผมอาจารย์มันมีอยู่สองเส้นทางเดินระหว่างความเชื่อกับความเป็นพุทธแท้
<laughs> อ่า ครับ
ในในสังคมดั้งเดิมเนี่ยมันจะเป็นความเชื่อไม่ว่าเชื่อใน คริสต์อิสลามพราหมณ์ซิกฮินดูมันก็เป็นชุดความเชื่อแม้แต่เชื่อภูตผีเทวดาภูเขาป่าไม้มันก็เป็นชุดความเชื่อ ซึ่งมันดำรงอยู่มาชั่ว กับประวัติศาสตร์คือคือตราบที่มีโลกอยู่เนี่ยความเชื่อมันเกิดขึ้นละ
ครับ
แม้ถึงปัจจุบันนี้พระพุทธเจ้าเกิดขึ้น ก็ยังมีความเชื่ออยู่เช่นนี้อยู่ในโลกอาจารย์ แต่ทีนี้ คนไทยคนพุทธยุคใหม่สังคมใหม่เขาบอกว่าขอเป็นพุทธแท้ จะไม่เอาความเชื่อละจะเอาพุทธแท้ แม้ผมอยากจะตั้งคำถามอย่างนี้ว่า แม้พระพุทธเจ้าเกิดขึ้นเนี่ย ก็ยังทำลายความเชื่อดั้งเดิมไม่ได้ ทำลายความเชื่อความนับถือบนโลกนี้ไม่ได้แต่พระพุทธเจ้าเป็นแสงสว่างแห่งความเป็นแท้ พระอาจารย์ อยากความเชื่อความเป็นพุทธแท้ในมิติของสังคมใหม่ยังไง
ได้ได้ไม่ดี อ่าสาธุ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 
เรนะ ธัมมังปูเชมะ อิมินา สกาเรนะ
โยสุขีติกายุโกภวสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสนิจามุตาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลังรัตนตยานุภาเวนะรัตนาตยเตชะสาโลกโลกพยาเวลาโสกาสาตุจุปัตตวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโสชยเสติธนังลาภังโสทิ ยังสุขังพลังสิริอายุจวันจะโภคังวุฒิจยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวะ โพธิยามุเลสากยานังนันทิวัน โอ้ยมีความสุขความเจริญนะโยมนะ อ่า ประเคนยังเนี่ยประเคนยัง